แม่ย่าจุกแล้วแม่ย่าจุกแล้วลูกเอ้ยว่าสาวบ้านนาสาวลีจ้าว่าซั่นว่า อุ้ยเนาะ ยังมีอีหลีบ่ยังว่าอยู่เด้เจ้ามีอีหลีบ่ยังว่าอยู่ <laughs> เอ้ยเนาะ สากมสวัสดีครับผมดีจ้าแม่หมูว่าซั่นว่า แล้วทั้งหัวกวนเฮาอีกเด้นั่นถูกใจอีกเด้บัดนี้ โอ้ยเนาะ ผู้บ่าวดิผู้บ่าวผู้ใดเนาะ ก็ผู้สาวก็บ่มีเนาะยังผู้บ่าวอีกอยู่ ดีจ้าแม่หมูว่าซั่นว่าจากัน เป็นสาวอั่นบ้านนาเด้อครับ แม่หมูเราก็หัวก่อนเนาะ ฟ้าวนำผู้บ่าวพะนะ <laughs> เจ้าบ้านไป บ่เป็นเลยบัดนี้ล่าหยอกเล่นซื่อๆจ้ะ <laughs> เอ้ยเนาะก็จักแหล้วก็ว่ามันถือใจซื่อเนาะก็ผู้บ่าวเนาะ โอ้ย <laughs> ข้อยเหลือใจเด้บัดนี้ข้อยเหลือใจเด้บัดนี้ <laughs> บ่ได้ บาดโอ้ บ่าวตั้งแต่งมาเอากระโปรงนำข่อยเด้อบัดนี้ ข้อยเหลือใจเด้บัดนี้บัดนี้ คือว่าคือแล้วบัดนี้ ข้อยเหลือใจเด้บัดนี้บ่าวตั้งแต่งมีมีผู้บ่าวอะเด้ แม่หมูก็หัวมาสมสีก็นั่นมาแม่หมูหัวใจกอดมา <laughs> เอ้ย เลยหัว หรือว่ารักมีอีหลีบ่ อีหลีบ่มา <laughs> มาเดี๋ยวนี้แหมว่าซั่นว่าหรือรักมีอีหลีบอกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ แม่น บ่แน่นะลูกสะใภ้ <laughs> โอ้ยเนาะ บ่มีบ่ได้สิมีเนาะ โอ้ยก็ให้หัวไปเห็นว่าก็ได้ สารนี่ก็หัวใจก็กอดมากกับคนหลายๆครับพี่ แม่หมูก็หัวอักๆๆๆ เอ้ย หัวน้ำตาแตกเลยเห็นว่า จับพิรุธได้ได้เด้จับพิรุธได้เด้ยังว่าอีกอยู่บัดนี้ เอ้าฟังเอาเด้อแม่ย่าเอ้ยลูกไปบัดนี้ แน่ๆๆยิ้มยิ้มยิ้ม <chuckles> บ่ยิ้มแล้วหัวจนน้ำตาแตกเลย <chuckles> หัวจนน้ำตาแตกแล้วเนี่ย อ้าวลืมปิดไปกดเสียงไว้บ่ปิดเสียงไว้บ่โอ้ยอิหยัง <chuckles> เบลอเลยบัดนี้นี่ล่ะเนาะเพิ่นว่าโสดๆๆฮ่าๆแฮ่งมืดแม่งแฮ่งแม่นงามว่าซั่นว่าอยากให้แม่หมู่ว่า นี่ล่ะเนาะว่าโสดๆๆ โอ้ย ไปปิดมือไปปิดไอ้ปุ่มเสียงไว้ไว้แหม ว่ามันเม่นค้างไปกดนั่นบางหันแหมใส่หัว โอ้ยๆๆบรรยากาศ ยามคืนบรรยากาศยามคืนนั่นน่ะ เอากดไฮไลต์บ่